สวัสดีครับ ผมทนายเอกหรือเอก บุรณพนธ์นะครับ
ต้องให้มันเยอะๆสักถังนึง
ฟางอะเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรากมันหากินถึงดิน
สวนยาง สวนทุเรียนมังคุด30 ไร่ที่เหลือสวนยาง
เอาปุ๋ยมาโรยเอาปุ๋ยมาโรย
เดี๋ยวอ้อยครับ
แล้วปุ๋ยลงรอบๆ
โตไวโตไว
แล้วไมยราบนี่มัน มีพิษมีภัยอะไรไหมครับ
เดี๋ยวไปต้น
วันนี้อากาศร้อนสุด 26 องศาครับ
อย่างเงี้ยตามสบายไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ถ้าโดนน้ำนี่เละเลยนะครับจานดินเนี่ยครับ
ที่อยู่
เหมือนดีด
แต่พออายุมากแล้วเนี่ยมันต้องได้
ก่อนดีกว่า
ไขมันพอกตับหาย
ก่อนดีมาก
ทีนี้ก็โกยเอาดินพวกนี้
เอามากี่ต้นเนี่ย
ทุเรียน นะครับเต็มเลย
ลูกนี้ติดก็ไปขโมยลูกนี้มาแจก
แต่ระวังโดนน้ำนะ
เพราะมันช่วยให้ความชื้น
บังแสงแล้วก็
แล้วมันจะแย่งกันโต
โตไวนะคะมีความสุขความสุข
อ๋อทุเรียนมันไม่ต้องลงดินเลยนะ เท้าอยู่ข้างจาน
อันนั้นอะไรจ๊ะ
เหมือนกัน
เอามา
ขุดด้านนอกขุดด้านนอกให้ลึกลงไป สู้ไม่ได้มันต้องอยู่สู้ได้ก็อยู่ต่อ
เป็นร่มใหญ่แล้วก็ จามจุรี เนี่ยคือแปลงอาราบิก้า
เป็นไม้ดั้งเดิมที่มันขึ้นของมัน <laughs> ก็มี
50 โล
ถ้าไม่งั้นก็อะไรนะนกเอาเมล็ดมาถ่ายมูลไว้อะไรเงี้ย ก็เป็นไม้ใหม่
คือมันแข็งแรงเหมือนกันนะ
เป็นการเอื้ออาศัยซึ่งกันของระบบนิเวศ
มันมาของมัน ค่ะ
ไอ้สบ้านะ
ต้นที่เขาไป
ต้นสะบ้า
เอาไปขาย
ไอ้บันไดลิงอะนะ
ต้นกระโดน
ต้นกระโดน
ไอ้นี่ก็ประเภทการพึ่งพากันแบบวินวินคือชนะทั้งสองฝ่าย
มอสเฟิร์นไลเคน
อ๋อไอ้ที่เปลือกไม้บางๆเนี่ยเหรอครับ
มัน
เป็นไลเคนเหรอ
ตัวนี้มันกินไงมันอาศัย
เป็นแมลงอะไร
ดอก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 เนี่ยค่ะมันมีชื่อนะเนี่ย
กิน
นักวิทยาศาสตร์เขาตั้งชื่อไว้หมดชื่อมัน
ไลเคน
ลักษณะการ
ชื่อยาว
เหมือนเชื้อราป่ะ
กระจายตัวของมันประมาณ
แต่ว่าโตกว่า น้ำใส นะ
โอ้ถ้าบอกว่าอยู่อยุธยาพายเรือไม่เป็นนี่เขินเลยนะ
เอาไหมล่ะพี่
แล้ว
<laughs> เอาสักหน่อยผู้ชายพายเรือ
อาจารย์บุญเลิศครับ โอ้ เด็กบางประหัน มืออาชีพ ผมว่าจะหาซื้อเป็ดมาไว้ปั่นให้เด็กปั่นมีทรัพยากรขนาดนี้แล้วเนาะ
ปีหน้านี่แปลกตาเลยนะเนี่ยเพราะว่าระบบน้ำเราได้แล้ว ไหวไหม นี่ทอนไหวไหมเนี่ย
อ๋อนี่ลากเข้าไปเลย
มันจะครับ
เก็บมันเงี้ยมัน
รูด
เก็บ
สบาย
รูดแล้วก็ลงผ้าเลย
ครับ ครับครับ ห่อผ้าแล้วก็ได้ทีละ6ต้นแล้วก็เราก็ รูดลงเลย
โอ้โห
สบาย
เก็บ
เขาว่าจะเก็บยังไงไม่รู้เขาก็ไม่รู้เนาะ
เก็บง่ายเก็บง่ายนะ
ใช่
เก็บทีละลูกเลยไม่หรอก ก็สมบูรณ์อยู่ครับสมบูรณ์อยู่
ปรับดิน สมบูรณ์เนาะ
ครับสมบูรณ์อยู่
วงเลยค่ะวงเลยค่ะ
สมบูรณ์อยู่
มีเกษตรเขาเอาไอ้เครื่องมือมาจิ้มวัดดูให้เราไหม พวกเกษตรอำเภอไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ จ้ะ
ใช้ปุ๋ยเคมีผสมชีวภาพ
จ้า
ใช้ปุ๋ยสูตร
เล็กหน่อย
นิดหน่อยจ้ะ
15 15 บ้างนิดหน่อยชีวภาพใช้ ของใครคะหรือทำเอง
เอามาดูก็ได้
ปุ๋ยชีวภาพนี่เป็นทหารกองหนุน
ต้องมี โอ้ครับ แต่อันเดียวมันไม่ได้เลย
ไม่ได้
ลุกไม่ได้สู้ก็ไม่ได้
แล้วก็ใช้อันนี้ผสมกับปุ๋ยเคมี
แต่ว่าชีวภาพนี้ถ้าเราใส่ลงไปมันจะมีไส้เดือน
ใช่
เต็มโคน
สูบน้ำบาดาลขึ้นมาเราทำบ่อพักใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มี จ่ายเลย
เอามาลดต้นไม้เลย
จะเอามาจาก
อืม
พวกนี้ได้แล้วหัวหน้านี่
ครับครับ
ให้รูดได้แล้ว
สาธิตการเก็บ
ครับ
กาแฟครับผม
ครับอย่างนี้
ครับเราต้องเลือกเม็ดแดงๆนะครับ
อย่างนี้เอาละวะ
อ่า
ครับ ถ้าเลี้ยงนี่มันจะขาดน้ำ ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกแต่ว่าเรา มันหน้าแล้งเนาะนี่แหละมันเหลือพวกนี้ยังไม่ให้ ผมนำมาพวกนั้นให้แล้วมือ มันให้2 วันแล้วตัวนั้นน่ะฝั่งนั้นน่ะเหลือแต่ฝั่งนี้ยังไม่
วันละครั้งป่ะ
ได้ ครับ
วันละครั้งไหมครับ
8 อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์อันนี้ให้ปั๊บให้อาทิตย์หนึ่ง ไปให้ตรงนู้นอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งแต่ละแปลงแต่ละครั้ง เท่านั้นถ้าเราไม่มีเวลา10 วัน เอางั้นเลยคิดในใจเลย10 วันก็ให้
แล้วถ้าให้ทุกวันดีไหม
ถ้าให้ทุกวันก็ดีแล้วก็สวยเลยไม่มีใบจะไม่ร่วงเลยหัวหน้า
ดีเหมือนกันนะแต่มัน อันนี้มันน่ากินกว่า
ครับ ต้นนี้อาราบิก้าด้วยไม่ใช่
อันนี้เราไม่ได้เพาะเม็ด เราซื้อเบี้ยเขาเลยเนาะ
แล้วพอเสร็จเราต้องเอากรรไกรตัดออกเหรอคะเอาก้านตัด
ที่มันไม่มีใบน่ะ
มันยังดีมันยืนเก็บได้นะถ้าต้องขึ้นต้นนี่ลำบาก
อันนี้กาแฟใหม่ครับ
ไม่เห็นกันนะแค่ เจ้านั่นน่ะมัน
ต้นนี้สวยนี่เก็บได้หมดเลยเนาะรูดทีเดียวเลย
มัน ขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
ปลูกกับกล้วย
ครับตอนแรกผมเอากล้วยมา
กล้วยเป็นไม้ที่เลี้ยงก่อน
ต้นเนี่ยมันยืด
การปรับศัตรูพืชอะไรถาม
สูง สูงขึ้นอย่างเดียว
มันชนกันใช่ไหม
ใช้แต่ปุ๋ยเคมี
สูงขึ้นแล้วมันต้นมันโน้มลงนะ
เมื่อปีที่แล้วมันก็จะมีเรื่องมอดบ้าง แล้วก็เพลี้ยแป้งบ้างที่ผมเจอ ปีที่แล้วอะเนาะ
เห็นมีนิดเดียวเนาะ
ใช่มีอยู่นิดหน่อย
ที่ใบมันเป็นรู
แต่ปีนี้ไม่มี
แต่นี้มีแค่ด้วงกินต้น
อ๋อ โหแต่ด้วงกินต้นนี่ปัญหาใหญ่เหมือนกันนะเพราะมันหักไปเลยทั้งต้นเลย
ข้างล่างนั่นแหละดู